ก๊อกก๊อกกุ๊กกุ๊กอะกุ๊กกุ๊กกักกักอะเจอหนุ่มน่ารักแล้วใจชอบรวนเหมือนกุ้งเต้นไม่เป็นขบวนทั้งเคาะทั้งควรตะชวนเปิดประตู
สวัสดีครับ สวัสดีสำหรับท่านผู้ชมครับที่กำลังติดตามชมทาง One Channel กับผมครับ ป.ปึดนะครับวันนี้นำเพลงลูกทุ่งเพราะๆมาให้คุณได้ชมและคุณได้ฟังกันกับมิวสิกสวยๆเพลงหลายๆสไตล์นะครับที่คุณติดตามได้ทาง One Channel ครับผม ครับกลับมาพบกันครับกับช่วงนี้ครับกับผลงานเพลงช่วงแรกๆนะฮะทางช่องนี้ครับกับ One Channel ช่องหนึ่งท้องถิ่นไทยนะครับกับผลงานเพลงลูกทุ่งที่คุณนะครับแนะนำเข้ามาได้นะฮะ นำผลงานเพลงลูกทุ่งเพราะๆและมิวสิกสวยๆมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อเดี๋ยวไปมอบผลงานเพลงนี้ก่อนดีไหม
เลขหมายที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้กรุณาติดต่อใหม่ อีกครั้ง ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกแต่พี่ก็ยังฝืนใจโทรไปฟัง ยอดเงินของคุณใกล้หมดกรุณาเติมเงินสักเดียวพี่คงต้องเดินไปเซเว่น 0831736519 เบอร์น้องสาวพี่บ่าวโทรไปทุกวันเย็น แต่สายวันนี้โทรเท่าไรก็ไม่ติด ยืนคิดคิด อยู่นานนะเซเว่น ขูดบัตรตามเงินแล้วบังเอิญหันไปเห็น เนื้อเย็นน้องควงอยู่กับผู้ชาย อยากถามสักคิด ใส่ที่ติดต่อไม่ได้โทรศัพท์น้องก็ยังใช้อยู่เหมือนเดิม ขูดบัตรแล้วสัตว์ทุ่ม50 บาทไม่เป็นไรน้องเปลี่ยนซิมไม่ซื้อบัตรทำไรไม่ต้องเติม ยอดเงินของคุณใกล้หมดกรุณาเติมเงิน สักเดียวพี่คงต้องเดินไปเซเว่น 0831736519 เบอร์น้องสาวพี่บ่าวโทรไปทุกวันเย็น แต่ใจวันนี้โทรเท่าไรก็ไม่ติด ยืนคิดคิด อยู่นานหน้าเซเว่น ขูดบัตรเติมเงินแล้วบังเอิญหันไปเห็น เนื้อเย็นน้องควงอยู่กับผู้ชายแต่ใจวันนี้โทรเท่าไรก็ไม่ติด ยืนคิดคิด อยู่นานหน้าเซเว่น ขูดบัตรเติมเงินแล้วบังเอิญหันไปเห็น เนื้อเย็นนอนควงอยู่กับผู้ชาย เปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนใจ โอ้โอ้โอ้เปลี่ยนใจเปลี่ยนแฟน เปลี่ยนแฟนเปลี่ยนเบอร์ โอ้โอ้โอ้เปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนใจ พอเปลี่ยนเบอร์ เธอก็เปลี่ยนใจ
แล้วเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนใจโดนใจไหมในสไตล์แบบนะครับใหม่ๆนะครับแล้วก็ผลงานเพลงรักแฟนห่วงชู้เอดูกิ๊กกับไม้ไผ่นะครับสองงานเพลงผ่านกันไปโอ้โหเสียดายเสียดายนะครับมองดูเวลาแต่รายการไม่มี <laughs> แต่พี่เขาบอกว่าหมดเวลาแล้วนะครับขอบคุณด้วยนะครับ เห็นอะไรเนี่ยอยู่ในกล้องเนี่ยอ๋อ เหรียญพลังสเกล่าพลังชีวิตประดับเพชรครับอุ้ยปอปื้นหาที่ไหนได้อ่ะนี่หาที่นี่ไงนะครับกับ One Channel นะครับกับ โครงการคนไทยทำดีนะครับวันนี้มอบให้กับปอปื๊ดมาปอปื๊ดรู้สึกว่ามีพลังและต่อสู้กับผลงานเพลงที่คุณแนะนำเข้ามาแล้วเราจะไปตามหาเสาะหาให้คุณได้ฟังกันทุกๆวันแน่นอนนะฮะกับ One Channel กับปอปื๊ดครับแล้วก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับแนะนำและติชมรายการกับผมครับ ปอปื๊ดนะครับทางขึ้นนี้หรือเปล่าไม่ใช่ FM นะครับแต่ต้องช่องนี้นะครับคุณจะมาหาที่ขึ้นนี้หมุนหาไม่ได้หรอกนะเพราะที่นี่เป็นช่อง ทีวีนะครับนะฮะฝากไว้ด้วยกันแล้วกันทาง One Channel นะครับโทรติดตามและติดต่อและแนะนำผลงานเพลงลูกทุ่งเพราะๆที่คุณอยากจะฟังเข้ามาได้ครับกับ One Channel วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับ พบกันใหม่กับเวลานี้วันนี้และเวลาเดิมๆครับ ที่ผมหน้าตาดีๆสูงโปร่งจงโด่งขาวจั๊วกับ Pop Pet อยู่กับท่านครับ สวัสดีครับ
ก๊อกก๊อกกุ๊กกุ๊กอะกุ๊กกุ๊กกักกักเจอหนุ่มน่ารักแล้วใจชอบรวนเหมือนกุ้งเต้นไม่เป็นขบวนทั้ง